ขอต้อนรับกลับสู่ The Review Garage ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์ใหม่จากทั่วโลก สำหรับคนรักรถที่อยากรู้ทุก detail ของดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีล่าสุดวันนี้เราจะพาไปชมรีวิวเต็มของ Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถอเนกประสงค์สายลุยที่มาพร้อมพลัง แรงบิดสูงความทนทานและความหรูหราทันสมัยในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนโตโยต้ายังคงรักษาชื่อเสียงด้านความทนและความน่าเชื่อถือ พร้อมยกระดับความสามารถในการขับขี่ทุกสภาพถนนด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคและระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง ดุดันและดูทันสมัยมากขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix และไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลัง เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมเน้นความบึกบึนของรถออฟโรดแผ่นกันกระแทกด้านล่าง และซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้านท้ายปรับดีไซน์ใหม่ให้สปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ทรงเรียวยาว และกันชนดีไซน์ใหม่ที่ผสานทั้งความสวยงาม และฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างลงตัว ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกขุมพลังหลายรุ่น รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันส่วนรุ่นสูงสุดจะได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรให้พลังเต็มขั้นผสานเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ใหม่ล่าสุดของโตโยต้ามาพร้อมระบบ Terrain Management System ที่สามารถเลือกโหมดการขับได้ทั้งโคลนทรายหิมะหรือหินทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ สองพันยี่สิบหก ออกแบบอย่างหรูหราและเทคโนโลยีจัดเต็ม แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ เบาะนั่งหนังแท้พร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพิ่มความสะดวกสบายสูงสุดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามใจผู้ขับขี่ บรรยากาศภายในตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light และวัสดุระดับพรีเมียมทุกจุดให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความทนทานในแบบรถสายลุย ด้านความปลอดภัย Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบช่วยลงทางชันและควบคุมการลื่นไถลในเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีระบบ Crawl Control และ Multi Terrain Monitor ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเห็นสิ่งกีดขวางรอบตัวรถได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างและการควบคุมถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง การขับขี่ในเมืองรู้สึกมั่นใจและนิ่งแน่น ในขณะที่การลุยเส้นทางขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวลเหนือชั้น เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างชัดเจน ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองไวและแม่นยำ ด้านความประหยัดพลังงานโตโยต้ายังเพิ่มเทคโนโลยีไฮบริดให้กับบางรุ่นของ Hardtop สี่คูณสี่ โดยผสานเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงบิด ลดการปล่อยมลพิษและประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะการขับขี่ ในเรื่องของความอเนกประสงค์ Toyota Hardtop สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบหก ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ระบบรางหลังคาและจุดยึดสัมภาระช่วยให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เดินทางได้สะดวก เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและทริปผจญภัยสุดสัปดาห์ Toyota Hardtop สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถ SUV ที่รวมทุกความต้องการของคนยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความแรงความหรูความปลอดภัย หรือเทคโนโลยีล้ำสมัยโตโยต้าได้ออกแบบรถรุ่นนี้ให้เป็นมากกว่ารถทั่วไป แต่เป็นคู่หูแห่งการผจญภัยที่พร้อมไปได้ทุกที่ทุกเวลา สรุปแล้ว Toyota Hardtop สี่คูณสี่ สองพันยี่สิบหก คือรถที่รวมทุกอย่างไว้ครบทั้งดีไซน์สุดแข็งแกร่งสมรรถนะเหนือระดับเทคโนโลยีอัจฉริยะและความปลอดภัยสูงสุดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถออฟโรดที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและเส้นทางสุดโหด เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถ สี่คูณสี่ ที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ที่ทุกคนรอคอย อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง The Review Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เราจะพาคุณไปรู้จักรถรุ่นใหม่ก่อนใคร ทั้งรถ SUV รถกระบะรถสปอร์ต และรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ทุกสัปดาห์แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจาก The Review Garage.